ครับผมมาดูความเย็นครับ ถอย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  พ่อ ครับผมมาดูมาเบิ่งความเย็นนะครับเด้อความเย็นในห้องเย็นครับผมที่ผมเข้ามาทำงาน นี่ครับผมรถคนหอมเข้ามาฮะ
ไปพ่นกับอัน เมียเพิ่น
เท่านั้นน่ะ ว่ารถแล้วมันเป็นหยัง มันเป็นหยังว่าเลย ความเย็นครับผมเปิดห้องเย็นเข้ามานี่ห้องทำงานนี่ครับโอ้พี่น้องเย็นนะ อากาศร้อนใครอยู่ครับอากาศร้อนเย็นอยู่ ให้ลูกน้องยกของเข้ามาเนาะมันเนาะครับผม โอ้ยหมอกควันความเย็นนะครับผมอายความเย็นได้นะอายความเย็น เย็นคักเย็นแน่ครับผมนี่ไพโรจน์เกษตรฟาร์มทำงานในห้องเย็นวันนี้
มันมาตรวจ
อุณหภูมิตั้งไว้ที่ลบเท่าไหร่นี่เหรอ ตู้นี้ลบไปลบลบลบสองหมดเลยนี่
ตั้งมันรถสอง
ครับผมตั้งไว้ที่ลบสองครับผมเปิดประตูออกมาควันเต็มครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพอถ่ายยังหน่อยเนี่ย จักสองนาที
โอ้ยเย็น
เย็นครับเนาะโอ้ได้การได้การได้การ ปกติเที่ยวเป็นไข่เป็นวัดดุเดี๋ยว จักหน่อยร้อนจักหน่อยเย็นไข่แตกออกกับเมื่อนะครับผม โอ้ยครับผมนี่ครับผม ทำงานอยู่เกาหลีเนาะครับผมเกาหลีมีทุกแบบครับผมร้อนก็ร้อนเย็นก็เย็นครับผม เมื่อเดียวสามฤดูครับผม ฝนร้อนหนาวครับผม สามฤดูในวันเดียว อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับผม ช่วยสนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม ทำบ้านหลังเล็กๆให้เป็นบ้านใหญ่ อีกอีกบ่อีกบ่นานหรอกครับผมตอนนี้ก็จะถึงเจ็ดร้อยแล้วเนาะครับครับผมกระเบื้องถึงเจ็ดร้อยแล้วครับผมขาดเวลาเวลาก็ตอนนี้ก็พันกว่าๆครับผม ผมอย่าลืมนะครับเด้อครับผมอย่าลืมไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม ที่สนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับผม มีอยู่หลายทีมงานเนาะครับผมสนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์ม ขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมครับผม เพิ่ม sub เพิ่มเวลาให้ไพโรจน์เกษตรฟาร์ม สำหรับวันนี้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มสวัสดีครับ นี่คือ องศาของมิเตอร์ในห้องเย็น ดูครับพี่น้องเบิ่งเอาครับติดลบเท่าใดครับผมเนี่ยเบิ่งเอาเด้อ ติดลบเท่าใดเบิ่งเอาครับความเย็นครับผมยังเข้าไปทำงานเซ้ยครับผม